วันนี้เราจะใช้ตัวโปรแกรม Photopea ในการลบพื้นหลังและนำภาพมาตกแต่งเพิ่มเติม อย่างแรกเราก็ลากรูปเข้าไปแบบนี้ได้เลย จากนั้นเราจะกดที่ตัว Magic Wand แล้วก็จิ้มไปที่พื้นหลังสีขาวข้างหลัง แล้วเราก็สามารถกด Shift ค้างแล้วก็กดตัวเมาส์เนี่ยลากเข้าแล้วลากออก มันจะเป็นการที่เราเนี่ยเลือกว่าเราจะเอาตรงไหนมั่ง แล้วจากนั้นพอเราเลือกเสร็จแล้วเราจะกด delete ตรงแป้นพิมพ์ มันจะลบพื้นหลังออกไปให้เลย หรือว่าจะใช้อีกวิธีหนึ่งคือกดที่ Magic Wand เหมือนเดิม จากนั้นให้มองฝั่งขวาข้างล่าง Layer กดตรงปุ่ม Add Raster Mask แล้วกด Ctrl กับ I พร้อมกัน มันจะลบพื้นหลังออกให้เลย ถ้ารู้สึกว่าอยากลบอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็กดตรง Paint ตรงปากกา แล้วก็ลบในส่วนที่เราอยากเอาออก จากนั้นเราก็สามารถกดที่ไฟล์แล้วก็ Export รูปออกมาเป็น PNG ได้ เราสามารถเอารูปนี้ไปตกแต่งเพิ่มเติมได้เลย อันนี้เราจะ add template เพิ่มแล้วก็ตกแต่งรูปภาพ ในส่วนของตัวโลโก้ Nike เนี่ยเราก็ลากรูปเข้ามาใส่ แล้วก็ทำแบบวิธีที่เราตัดพื้นหลังรองเท้าเมื่อกี้ พอตกแต่งอะไรพอใจแล้วเนี่ยเราสามารถไปที่ไฟล์แล้วก็ Export ได้นะ หรือว่าจะแคป อันนี้เราจะทำการแคปในส่วนที่เราต้องการเฉยๆ